เวลาเราไปในจุดงานใหญ่ๆต่างๆนะคะ ก็จะมีจุดที่เอิ้นว่า First Aid นะคะ หรือว่าจุดปฐมพยาบาลนะคะ โดยในทางโรงพยาบาลสกลนครเองเพิ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ Kick Off First Aid and CPR Training นะคะ สำหรับบุคลากรโรงพยาบาลสกลนคร รวมพลังแห่งความภักดี เพื่อเสริมสร้างทักษะการซอยชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดให้ครบ 100% ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 6 มกราคมค่ะ นายแพทย์สมศักดิ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสกลนครเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Kick Off First Aid and CPR Training สำหรับบุคลากรโรงพยาบาลสกลนคร รวมพลังแห่งความภักดี เพื่อเสริมสร้างทักษะการซอยชีวิตขั้นพื้นฐาน ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมภูริทัตโตชั้น 3 อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินและผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลสกลนคร โดยนายแพทย์สมศักดิ์ค่ะ เพิ่นเปิดเผยว่ากิจกรรมในเทื่อนี้จัดขึ้นตามนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นการแสดงพลังความภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อการสาธารณสุขไทย โดยเน้นย้ำว่าทักษะการปฐมพยาบาลและการซอยฟื้นคืนชีพ หรือว่าการ CPR เป็นพื้นฐานที่สำคัญค่ะ ที่บุคลากรทุกๆคนต้องทบทวนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถซอยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ทันท่วงที
ด้านของนายแพทย์ขชน ศรียาย่างครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่ 1 เพิ่นได้บอกว่าโรงพยาบาลสกลนครครับ มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 2,457 คน มีการจัดอบรมสัปดาห์ละหนึ่งเทื่อ ตลอดเดือนมกราคม รวมสี่รุ่นนำกัน เพื่อให้บุคลากรทุกๆคนผ่านการอบรมครบ 100% สำหรับการคิกออฟในมื้อแรกครับ มีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน 200 คน ฝึกอบรมภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัติ แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ด้านการซอยฟื้นคืนชีพ หรือว่า CPR และฐานการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ นำโดยแพทย์หญิงพามณี สายเหมยครับ หัวหน้าศูนย์ CPR แพทย์หญิงอภิญญา กิ่งนาคมครับ หัวหน้ากลุ่มงานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน พร้อมด้วยทีมครูกอจากหน่วยงาน ICU ER ศัลยกรรม และอายุรกรรมครับ
ทั้งนี้ค่ะ ผู้ที่ผ่านการทดสอบก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรลงนามโดยนายแพทย์สมฤกษ์ จงสมานนะคะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และบุคลากรก็สามารถที่จะทบทวนความรู้ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลสกลนครได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย การดูแลรักษาผู้ป่วยของทางโรงพยาบาล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือที่ได้มาตรฐานในทุกวิกฤตสุขภาพนั่นเองค่ะ